ไฟลัม Echinodermata ใช่ไหม Echinodermata คืออะไรเอ่ย Echino จะเป็น เหมือนพวกดาวทะเล ก็คือมันจะมีให้นึกถึงดาวทะเลเอาไว้ถ้าเป็น Echino ก็คือมีโครงร่างแข็งภายใน endoskeleton แล้วก็ห่อหุ้มด้วยผิวที่บางๆมากๆด้านนอกนะ อยู่ในทะเลหมดเลยนะเด็ก Echino อยู่ทะเลนะจ๊ะ แล้วก็ตอนเป็น embryo เนี่ยจะมีสมมาตรแบ่งครึ่งซีก พอโตขึ้นหน่อยก็จะเป็น radial อ่ะที่เราสอนไปครั้งที่แล้วใช่ไหมว่าครึ่งซีกกับ radial คืออะไรอ่ะ ต่อมาก็คืออันนี้แบ่งตามรัศมีradial อันนี้แบ่งครึ่งซีก แล้วก็ระบบท่อน้ำก็คือ water vascular system นั่นเอง จะใช้ลำเลียงสารต่างๆ และยังใช้เคลื่อนที่ และยังเคลื่อนที่โดยใช้แบบ tube feet อีกด้วยนะ คือใช้แบบจับเหยื่อได้ด้วยเด็กๆ มหัศจรรย์มาก ร่างกายจะเป็น isotonic นั่นเองต่อน้ำทะเลนะ อ่ะ ต่อมาก็คือมันมักจะหายใจด้วยเหงือกเด็กๆยกเว้นปลิงทะเล ยกเว้นปลิงทะเล ทุกอย่างมีข้อยกเว้นค่ะ คือ Echino หายใจด้วยเหงือกหมด ยกเว้นปลิงทะเลนะคะ จะใช้ respiratory tree ในการหายใจนั่นเอง แล้วก็ดาวทะเลก็จะมีระบบประสาทแบบวงแหวน หรือเขาเรียกว่า nerve ring อ่ะ nerve ring นะ มันก็จะมีพวกดาวทะเล เม่นทะเล อีแปะทะเลอะไรพวกนี้แหละ ทะเลทั้งสิ้น ทะเลทั้งหมด อยู่ในทะเลทั้งหมด ไม่มีบนบก คลาสเนี่ยเยอะมาก มีทั้งห้าที่มีทั้งแบบ5คลาสใหญ่ ๆ เลย ก็คือมีคลาส Arthrodea ก็จะเป็นรูปดาว มีหลายแฉกเลยดาวทะเลอ่ะ แล้วก็ คลาส Ophiuroidea ก็คือจะเป็นตรงกลางเป็นแผ่นอ่ะ ก็จะพวกดาวเปราะตรงกลางเป็นแผ่น ขยับได้คล้ายงู คลาสที่3ก็คือ Echinoidea ก็คือเป็นกลมๆ แผ่นๆ มีหนามรอบตัว ก็จะพวกเม่นทะเล อ่ะ แล้วก็อีแปะทะเลนั่นเอง คลาสที่4ก็คืออะไรเอ่ย Crinoidea ตามแขนก็จะมีขนเล็กๆ ปากอยู่บน ของลำตัว แล้วก็แบบพวกแบบ มีขนเล็กๆ แล้วก็มีปากอยู่บนลำตัวใช่ไหม ก็จะได้แก่พวกพลับพลึงทะเล ดาวขนนกอะไรพวกนี้แต่อยู่ทะเลหมดเลยนะ เขาเรียกว่า sea lily อ่ะพี่ชอบมากชื่อแบบพลับพลึงทะเลมันน่ารักแบบ sea lily อ่ะ คลาสสุดท้ายก็คือ Holothuroidea ก็คือเป็นพวกลดโครงสร้างลงแบบ ตัวจะเป็นก้อนๆแล้วก็คือปลิงทะเลปลิงทะเลข้อยกเว้นคืออะไรนะเมื่อกี้ ไม่หายใจด้วยเหงือกใช่ไหมจะใช้ respiratory tree ในการ หายใจนั่นเอง โอเค ต่อมา อันนี้เม่นทะเลนะเม่นทะเล